รอบนี้น้องๆคุณที่สาวสวยเริ่มจะได้ feel กันแล้วนะครับ งัดออกมาโชว์ไม่ดู ท่าไหนเซ็กซี่ท่าไหนน่ารักอ่ะ เยอะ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  ต่ำบ้างสูงบ้างตามลีลาเฮ้ย สองแถวนี่มองไม่เห็นเลย มีความสุขกับเสาต่อไปหนู เยอะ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  ด้านบนจากด้านบนซ้ายมือนะครับเต้นก็สูงพอแล้วต่ำๆหน่อยหนูจ้ะ ไม่หนักเขาหรือยังไงวะ เฮ้ย ยาวไปยาวไปชั่วโมงนี้นะครับ กับสุดยอดรถพลังเสียงกันเลยนะครับพร้อมด้วยน้องๆคนที่สาวสวยนะครับ กับผมดีเจเรนะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ เยอะ ทักทายพี่น้องบ้านเฮานะ ชมไปสัมผัสไปนะครับช่วงนี้นะครับ ไอ้หนูเซ็กซี่ต่อไปอ่ะ
ช่วงนี้นะครับประกาศสำหรับทีมงานรถพลังเสียงนะครับ คนไหนยังไม่มีสติกเกอร์นะครับของทีมงานดีเจเฉาก๊วยนะครับ เรียนเชิญฮะรับได้ที่บูธดีเจนะครับ ทีมงานที่มาโชว์รถพลังเสียงวันนี้นะครับไงก็รับสติกเกอร์นะฮะ ที่บูธดีเจนะครับ เอาไปนะครับติดมุมด้านซ้ายมือนะครับกระจกด้านบนนะครับจากทีมงานดีเจเจ๋งเฉาก๊วยนะครับทีมงานเด็กดีครับ เพื่อนกรครับได้ยังรับเลย มีไหมยังครับ สูเดย์คนไหนยังไม่มีนะครับรับได้บุญเจนะฮะยินไซซาว LSR เบิร์ดด้วยฮะ เฉพาะรถพลังเสียงเท่านั้นนะครับ ผมไม่มีรถนะไม่มีรถเครื่องเสียงใช่ไหมแต่มีมอไซค์อ่ะมึงจะไปติดมอไซค์เหรอพระเจ้าจอร์จ เรียนเชิญนะฮะทีมงานรถพลังเสียงนะครับรับสติ๊กเกอร์บูธเจนะฮะ ป่าพี่ผมไม่ได้แจกผมจะให้รถพลังเสียงอ่ะ <laughs> ถ้าพี่อยากได้ติ๊กเกอร์พี่ติดเครื่องเสียงก่อนนะครับแล้วเข้ามาโชว์นะเดี๋ยวได้ติ๊กเกอร์นะฮะ ติดสติ๊กเกอร์นะครับนี่แล้วนะครับเข้าโชว์ที่นี่นะครับฟรีนะฮะ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเชิญนะทีมงานนะครับถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์เขาไม่ได้ให้เข้ามาตรงนี้แล้วกันนะฮะคนไหนยังไม่มีติดนะครับเดี๋ยวเชิญบูธดีเจนะฮะ ทีมงานยินใสนะครับ LSR เบิร์ด สุเดซาว อาทิตย์สิ้นเดือนนี้นะครับเจอกันแน่นอนหลากหลายค่ายชั้นนำตรงนี้นะครับทีมงานจากลาดกระบังนะครับรวมไปถึงจากจังหวัดระยองนะฮะ